สวัสดีครับพี่น้องทุกคน พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ นี่ ตรงวันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ มาเบิ่งกบพ่อแม่พันธุ์ครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 แล้วที่ผมให้เขาให้ยาเขานะครับ เพราะว่า เฮียทางกันทละเราบอกว่า กบอาจจะมีปัญหานะครับ ต้องให้ยาซะก่อนนะครับ ถ้ามันลูกกบเป็นตาย 2-3 มื้อมาตายนะครับเลี้ยงบ่รอดนะครับ แล้วว่า ผมก็เลยมาให้อาหาร คุกยานะครับให้ยา ได้มาให้ยาเขานะครับนี่อันนี้พ่อพันธุ์นะครับ ให้ยาเขานะครับ เพื่อเขาจะ ป้องกันลูกเขานะครับ ไข่เขาลูกอดไว้ตายนะครับ บางหันทั้งระยะแรกบางสิผ่านมามันตายดีนะครับ 3 มื้อ 4 มื้อมาก็ตายนะครับก็เลย พักซะก่อนช่วงนี้เพราะท่านไข่นะครับให้อาหารจัก ให้ยาจัก4-5 มื้อต่อกันแล้วก็ซะก่อนนะครับมื้อละคาบนะครับ นี่ มันมีทั้งหมด3ชุดนะครับ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งโอ้ชุด เบิ่งชุดนี้ครับชุดที่2นี่ชุดที่2พอพันนะครับนี่ ประมาณ100 กว่าตัวนะครับ นี่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ก็100 กว่าตัวนะครับนี่ กำลังให้ยาอยู่ครับโอ้ตัวผู้มาใส่นอกเพิ่นนั่น โดดเข้ามาบ่ กับปากแดงอยู่กับมีนะครับเลยให้ยาซะก่อนนะครับช่วงนี้ ครับ นี่คือชุดที่2นะพี่น้อง ลงชุดที่3มันนี่ มี3ชุดผมเก็บไว้ นี่ชุดที่3นะครับ มันก็หน่อยทีบุละช่วงก็เต็มแต่บอยก็เลยว่า ประมาณ100 กว่าเหรียญประมาณพอถึง100ดอกประมาณชุดนี้ ชุดที่3นี่ นะครับ นี่ พอถึง100ดอกคิดว่า80 90มันตายไปเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับนี่ตัวเมีย ปากแดงนี่ตายเรื่อยนะครับ นี่ตัวผู้แข็งแรงดีขนาดตัวผู้นี่เต้นกอดดีขนาดครับพี่น้อง เพราะปากเปื่อยมีอยู่เลยให้ยาซะก่อน ฆ่าเชื้อแบคทีเรียซะก่อนนะครับ ว่าเขาสิป้องกันได้บ่ สิแก้ปัญหา ลูกกบตายได้บ่นะครับลูกอ๊อดตายได้บ่นะครับ ซึ่งผมก็เอาเปลี่ยนออก ที่ก้อนผมผ่าดำมันผมผ่าแสนใส่นะครับนี่ ให้เขาได้รับแสงแดดนะครับนี่ ทั้งนี้ก็คือกัน ให้เขาได้รับแสงแดดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งมานี่มาเบิ้งผมมาให้อาหารเขาครับ มาเจาะเบิ้งเขากำลังกินอาหารอยู่นะครับ ตัวได้กินกันเศร้าล่ะตัวได้บ่กินกับบ่เศร้าล่ะ แต่ว่าส่วนมากบ่นี่บ่เป็นหยังเด้ครับพี่น้องบ่เป็นหยัง แข็งแรงดีบ่ป่วยบ่เจ็บไข้ ว่าหมูเจ็บก็มีว่าปากแดงๆเห็นบ่พี่น้อง นั่นตัวนั้น เต้นต่ำ แต่ล้วนๆผมบ่ทันเศร้านะครับ ก็สมบูรณ์ดีอยู่ครับ ป่น หมูนี่เป็นไงนี่กินบ่นี่กินเงี้ยบ่นี่หมูนี่ กินอยู่ กินแน่บ่กินแน่นะครับตัวใดอยากกินตัวใดบ่อยากก็บ่กินเนาะครับ เบิ่งนี่ นางกองกันตึมกึมอยู่ ตายก็มีตัวนึงโอ้ยบ่แม่นแม่บ่แม่นตัวนี้ ตาย เขาทับตายนะครับ มันใจบ่ออก <laughs> ทุกเรียนใจบอกว่าทับตายเนี่ยตัวนึง ครับ ว่าน้องเอเบบาบาบอยู่ เบิ่งอีกครับไปเบิ่งอีก เบิ่งการกินอาหาร ครับ บ่มีเวียกท้ายตะกบนี่เบิ่ง บ่กบ เลี้ยงกบก็ท้ายกบไปเนาะเลี้ยง อึ่งก็ท้ายอึ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับนี่บ่อนี่กินได้หมดละ ข้าวเดียวนะครับ บ่อนี่กินบ่บ่อนี่เบิ่ง กินดีบ่บ่อนี่ เอ้ากินดีกันตัวนี้ ใกล้หมดละ ยากับอาหาร อาหารผสมยาเนาะครับ กินดีอยู่บ่ได้ กบกับกบกับอยู่ ตัวได้กินกระวนทวนสมบูรณ์นะครับ ออกไข่บุ่ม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 ย่ำออก เบิ่งชุดนี้ชุดสุดท้ายนะครับ กินดีวะนี่อันนี้สิลงไข่ได้นี่กัน สมมุติ อันนี้มันเป็นทิวชุดนี้นะครับถ้าที่ก็ลงก็ลงเอาชุดนี้ต่อเลย ลงกับออกไข่บุ่มบุ่มคือกันนะครับนี่ ออกดีอยู่ไข่แต่ว่าออกแล้วมันตาย ลูกก็ตาย นะครับก็เลยบ่ทันลง อันนี้ตัวผู้นะครับ ดีอยู่ก็มี เห็นบ่ครับพี่น้อง ปรับแสง ปรับแสงนี่หันนะครับ เอาตามนี้สักก่อนเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกต้นตะไคร้ไว้ลืมซับต้นตะไคร้เด้อ ลืมบ่ได้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ เพิ่นว่า สวัสดีครับ